เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูเรื่องราวน่ารักน่ารักต่อไปในโลกโซเชียลนะคะช่วงโควิดเนี่ยแบบนี้คือร้านทำผมบางร้านเขายังไม่เปิดให้บริการใช่ไหมหรือบางทีจะไปโอ๊ยมันก็ยังไงอยู่ยังไม่อยากออกไปไหน
ใช่
กลัว
เอายังไงดีไปให้เพื่อนตัดผมให้ละกันแต่ไปให้เพื่อนตัดผมให้ทรงผมที่ออกมามันจะได้ดั่งใจหรือเปล่าติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ให้ดูไปสิ เจอพี่มึงแล้ว มันบ่มีหมอตั้งดีละบ่มีสร้างดีละ ตัดมาหากันตัดแค่กันไปนะ โอ้มันเฮี้ยนบ่มีโหมีทรงแล้ว บ่เอาทรงคือเข้าดอก
ไม่เอาทรงคนแก่นะ
จ้ะ
อ้อ
คุณยายว่าสิ
เอา เอาทรงแบบวัยรุ่นหน่อย
จ้ะ
อ่าเอาวัยรุ่นหน่อยเอาเอา
เออ
สร้างดี
เอาพอดีติ่งนะติ่งหูนะ
บ่มีสร้างดีละ
โอ้
ติ่งหูบนน่ะ
อ้าว แล้วติ่งหูล่างอะ
อ๋อ
เอาไว้ก่อนยัง
เออ
โอ้
ไม่ต้องตัดออกนะยังไม่ต้องตัด
เก็บไว้ จ้ะ
อ๋อนึกว่าให้ตัดติ่งหูล่างออกด้วย
ออก ยังยังเอาไว้ก่อนนะคือคลิปเนี้ยน่ารักมากคุณผู้ชมเห็นไหม
ว้าย
คือ มันเป็นภาพน่ารักอ่ะดิฉันดูแล้วดิฉันแบบอมยิ้มตามนะคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้โดยผู้ใช้
จริง
TikTok ที่มีชื่อว่าคุณมอสซ่าหนึ่งเก้าเก้าสามนะคะ
อืม
คือเหมือนเป็นเรื่องราวของเพื่อนสาวเนาะพศ อันนี้คือเพื่อนเพื่อนสาวจริงพศจริง
สาวเพื่อนสาว
ครับ
เพื่อนสาวสองคนค่ะมาพร้อมกับแฮชแท็กที่คุณมอสซ่าเขาติดไว้
เออ
วัยรุ่นฟันน้ำนม
เฮ้ย
แล้วแฮชแท็กอีกอันหนึ่งคือยายแก่ซาลอน
เฮ้ย ยายแก่
อุ๊ย
น่ารักไหม
ซาลอนชื่อน่ารัก
น่ารัก
น่ารักมากเลยคือต้องยอมรับว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะค่ะคุณจะไปตัดผมจะยังไงมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมคะคุณยายท่านเนี้ยที่มานั่งตัดเนี่ยแกบอกว่าร้านแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะมี
อืม เออ เออ
จะเดินไปไกลๆยายก็เหนื่อย
อืม
อืม
ก็เลยอะเดินมาหาเพื่อนข้างบ้านแล้วกันใกล้ดีเอามาให้เพื่อนตัดผมให้
ใกล้ดี ค่ะ เออ
อืม
เนี่ยแล้วก็มีการพูดคุยกันระหว่างตัดไปแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในคลิปนี้เยอะมาก
โอ
บางคอ้มเมนต์ส่วนใหญ่เขาไปในเชิงน่ารักอะคุณบอกว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันคือไม่ทิ้งกันไกล
น่ารัก นะ ฮะ
เพื่อนไม่ทิ้งกันไกล
เพื่อนไม่ทิ้งกันไกล
ใช่
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
ก็คือ
ค่ะ
ไม่เคยอยู่ห่างไกลกันเลย
ไม่ใช่เพื่อนยังไม่ทิ้งก็ตัดผมให้ไงเพื่อนมีกรรไกร
ไม่ใช่
ก็
ก็เลยตัดผมให้ได้
ก็ว่าอยู่แล้วตาก็ไม่ค่อยจะดีกว่าจะตัดได้
ค่ะ
กว่าจะตัดได้ เห็นบอกว่า
ค่ะ
ทรงเนี้ย
อ่ะ
ใช้เวลาอยู่กี่ชั่วโมงนะ
สามวันละ
สามวัน
What ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่สิสามวันนี่คือเล็มเล็มอ๋อตรงนี้มันเลยมา
อ๋
อ๋อ
นิดอ่ะเล็มนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่งี้บางคอมเมนต์ที่เขาติดตลกอ่ะก็มีเหมือนกันอย่างที่เราคุยกันน่ะเอาหูคุณยายเก็บไว้ไหมคะ
อ เก็บไว้นะ
บางคนก็บอกว่าเออคุณยายจะมือสั่นไหมคะ
อา
ตอนถือ
เออ
ทันๆ
กรรไกรแต่จริงๆมันเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเป็นมิตรภาพเนาะ
จริง
ของเพื่อนที่มองเห็นแล้วแบบโอ้มันมีรอยยิ้มแล้วมันแบบ
อืม
ชุ่มชื่นหัวใจก็เลยเอา
เนาะ
จริงค่ะ
เรื่องดีๆมาฝากให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มกันยามเช้านะคะ
โอ้โฮ เยี่ยมไปเลยนะคะ